สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีบทสัมภาษณ์ของนักกีฬานักตบลูกยางสาวไทยของเรากันนะคะ สัมภาษณ์ถึงเรื่องของความพร้อมของทีม ที่จะลงแข่งขันรายการซีเกมนะคะ เป็นรายการนานาชาติแมตช์แรกเลยนะคะของทีมชาติไทยของเรา นอกจากจะมีบทสัมภาษณ์ของทางนักกีฬาแล้วนะคะ ก็ยังมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่คุมทีมชาติไทยนะคะ เป็นโค้ชผู้ฝึกสอนคุมทีมชาติไทยอยู่ในขณะนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังบทสัมภาษณ์ถึงความพร้อมของทีมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ไงบ้างมีการปรับสภาพทีมมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนแล้วสำหรับซีเกม
ก็จริงๆอะนะครับในเรื่องของการเตรียมทีมอะนะครับเราเตรียมได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องปรับก็คือ ทีมตัวหลักที่มาจากต่างประเทศอะนะครับก็ต้องมาปรับจูนกันใหม่เพราะว่าในเรื่องระบบการเล่นเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเราต้องอาศัยเวลานิดนึงในเรื่องของการปรับจูนเพื่อให้ เข้ากันอย่างเต็มที่อะนะครับเพื่อทำให้ performance ของเราดีขึ้นนะครับในช่วงนี้แต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับ
โค้ชคะเมื่อกี้นายกพูดถึงอาการเจ็บของชมพู่มันหนักหนาหรือว่าอะไรคะตรงนี้ได้ประเมินไว้ยัง
ก็จริงๆได้ประเมินจากตัวเขาเองอะนะครับแล้วก็ผลที่ส่งมาทางให้แพทย์ประเมินอะนะครับก็คงต้องชมพู่กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนในเรื่องของ การบาดเจ็บของเขาอะนะครับแต่ขั้นต้นก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ครับผม
จะกลับมาประมาณเมื่อไหร่
ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ
ถ้าเกิดมองว่าถ้าเกิดว่าชมพู่หายไม่ทันนะครับตัวแทน
ก็คงเราเตรียมไว้แล้วนะครับในเรื่องของการที่จะต้องเตรียมตัว support ไว้นะครับเพราะว่าชุดนี้เราต้องเตรียมตัวเซตหลายคนอยู่แล้วเพราะว่าเราเผื่อไว้ว่าใครมีอาการบาดเจ็บเราก็ต้องทดแทนกันได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในเรื่องนี้ก็ต้องดูสภาพชมพู่เป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ถ้าไม่ไหวเราก็คงต้องใช้ตัวที่เข้ามาเสริมแทนนะครับ
ในส่วนของความพร้อมเจ้าภาพในสนามแข่งขันกรรมการการตัดสินโค้ชกังวลอะไรคะได้ไปดูได้ไปเห็นสนามไหมคะ
ก็ได้รับทราบข้อมูลนะครับจากท่านอาจารย์ชาญฤทธิ์นะครับว่าความพร้อมของสนามเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่พร้อมนะครับไม่รู้ว่าได้แข่งในพื้นธรรมดาด้วยซ้ำ ก็เป็นห่วงเรื่องเดียวนะครับเรื่องของถ้าสนามไม่ดีเนี่ยจะมีผลต่อการบาดเจ็บของนักกีฬานะครับเพราะว่า ปลายเดือนเนี่ยเรามีรายการใหญ่สำคัญก็คือ VNL ที่จะต้องแข่งขันต่อนะครับเพราะฉะนั้นเราแข่งไปด้วยเราก็ต้อง save นักกีฬาไปด้วยเพราะว่ารายการใหญ่เนี่ยมันก็มีผลต่อระดับโลกเราทั้งหมดเลยครับผม
ที่นี่ก็คือเป้าหมายแชมป์ของเราไว้แน่นอนโค้ชมองว่าโอกาสเป็นยังไงบ้าง
ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเราก็ต้องคงต้องรักษาแชมป์ไว้นะครับในเรื่องของในระดับของซีเกมเพื่อจะสร้างมาตรฐานของเรานะครับให้ก้าวต่อไปให้ได้นะครับ
โค้ชครับในกลุ่มของผู้เล่นดาวรุ่งที่โค้ชเล็งๆไว้มีที่จะไปติดซีเกมพอมีบ้างไหม
ก็มันพอๆกันครับตอนนี้มันการฝึกซ้อมเนี่ยเราก็วัดหลายด้านนะครับหนึ่งเพราะว่ารายการที่เตรียมเด็กจริงๆเนี่ยไม่ได้เตรียมแค่รายการนี้นะครับเราเตรียมกันทั้งปีนะครับ เพราะรายการแข่งขันเราเนี่ยยาวไปถึงตุลาเลยนะครับแล้วก็มีรายการใหญ่ๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นความพร้อมของนักกีฬาเนี่ยเราเตรียมไว้เพื่อจะรองรับกับรายการที่จะต้องเกิดขึ้นในปีนี้ทั้งหมดครับผม
โค้ชโปรแกรมปีนี้เนี่ยค่อนข้างแน่นโค้ชวางแผนในการเตรียมในการฝึกซ้อมในการอะไรยังไงบ้างเพื่อป้องกันการ
ก็เนี่ยครับตัวเตรียมนักกีฬาไว้ครับในเรื่องของการ support ซึ่งกันและกันเพราะว่าบางทีเนี่ยอาการบาดเจ็บหรืออาการล้าเนี่ยจะส่งผลต่อ performance ของทีมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะเตรียมนักกีฬาไว้เพื่อจะ support ในส่วนนี้ด้วยครับ
โค้ชครับตอนนี้นะครับเป็นทีมที่มีผสมผสานนะชุดซีเกมตอนนี้ครับอยากจะทราบว่าตอนนี้ในการซ้อมซ้อมไปแล้วที่ประมาณกี่เดือนนะครับ พอใจมากน้อยแค่ไหนครับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในการซ้อมของโค้ชนะครับที่ก่อนไปซีเกม
จริงๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยโครงสร้างหลักเป็นโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เด็กใหม่ที่มาเสริมเนี่ยก็ต้องเรียนรู้เรื่องของระบบทีมไปด้วยเพราะว่า ในการเล่นเป็นทีมนะครับเกิดข้อแตกต่างระหว่าง การเล่นเป็นทีมกับบุคคลเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันต้องร่วมกันเพราะกลไกทุกอย่างจะขับเคลื่อนมันจะเป็นระบบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างของการเล่นเนี่ย จากต่างประเทศเองนะครับแต่ละทีมเองก็มีความแตกต่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาปรับจูนเพื่อให้เกิดความ balance ที่สุดของทีมเราครับผม ครับขอบคุณครับ
ที่เราสอบ
คือเป้าหมายเราชัดเจนมากค่ะ คือเราก็อยากไปป้องกันแชมป์นะคะในครั้งนี้เหมือนทุกๆครั้งค่ะ
แม่ครั้งนี้เป็นซีเกมทุกครั้งที่ผ่านมาซีเกมมักจะแบบกดดันเราเหมือนกันนะเพราะว่าเราเป็นความหวัง เราจะบอกกับรุ่นน้องยังไงในฐานะที่เราเป็นพี่ของทีมด้วยแล้วมองน้องยังไง
กดดันไหม หนูว่าก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากเอาความกดดันนั้นมาแบกไว้ให้กับทีมเรา แต่เราอะจะทำทีมของเราให้ดีที่สุด แล้วก็ค่อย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 ๆไปทีละก้าวค่ะ ก็มองแค่ซีเกมก่อนแล้วก็ VNL อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันแมตช์มันต่อเนื่องกันมา ก็อยากจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็อยากไปป้องกันแชมป์ค่ะ
ในส่วนของบีมนะเพิ่งกลับมาจอยกับเพื่อนๆในทีมเป็นไงบ้างคะสภาพร่างกายแล้วก็การปรับตัว
ก็สำหรับหนูนะคะอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่2แล้วค่ะที่ได้มาเริ่มซ้อมกับทีมก็ยังคงปรับเรื่องสภาพอากาศค่ะที่ค่อนข้างร้อนนิดนึงค่ะแล้วก็เรื่องของระบบทีมด้วยค่ะ
มองฟอร์มตัวเองปีนี้ยังไงคะได้ไปเล่นในลีกมาแล้วก็จะทุกคนคาดหวังว่าเราจะปังได้เหมือนปีที่แล้วอะสำหรับ
ก็สำหรับปีนี้นะคะหนูคิดว่าตัวหนูเองก็ พยายามรักษามาตรฐานของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ปีนี้ก็ ต้องทำร่างกายให้ดีค่ะเพราะว่ามีรายการแข่งเยอะมากค่ะแล้วก็หนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆกีฬาไหมคะ
ก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ในซีเกมครั้งนี้ก็อย่าลืมเชียร์พวกเรานะคะ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
แม่ล่ะคะ
ก็เหมือนกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็คว้าแชมป์กลับมาให้ได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมในระดับหนึ่งค่ะ ก็อยู่ในช่วงที่ ปรับตัวเข้าหากับทีม แล้วก็ทั้งสภาพร่างกายตัวเองด้วยที่จะรีบกลับมา เข้าระบบกับทางทีมให้ได้ค่ะ
กดดันไหมครับกับการที่จะไปในฐานะแชมป์เก่าป้องกันแชมป์
ก็ไม่ค่อยนะคะ แต่ว่าเราก็แบบไม่ได้ประมาททีมอื่น แต่ว่าเราก็ ทำของตัวเราแล้วก็ทำของทีมเราให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีการปรับแท็กติกอะไรในการฝึกซ้อมบ้างไหมครับ
ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็น ความ ละเอียดของทีมปรับให้แบบ เขาเรียกอะไรอะ สไตล์การเล่นของทุกคนให้ เข้ากันให้เป็นไปในทางรูปแบบเดียวกันทุกๆคนที่ อยู่ในชุดที่เก็บตัวในครั้งนี้ค่ะ
แม่คะ
แล้วครับตอนนี้มีความกังวลในเรื่องของสภาพร่างกายยังไงบ้างครับแล้วก็ความพร้อมเรามากน้อยขนาดไหน
สภาพร่างกายในส่วนตัวเตยนะคะ ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า เหมือนมันค่อนข้างที่จะต่อเนื่องจากลีกอาชีพไปแล้ว แล้วเราก็มาต่อเนื่องในระบบของทีมชาติ แต่ที่กังวลก็คือเหมือนน่าจะเป็นการแบบความเข้าใจกันมากกว่า เพราะว่าอาจจะมีแบบรุ่นน้องคนอื่นอาจมาเข้าร่วมในทีมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีความที่แบบมันต้องคุยกัน แล้วก็ความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะค่ะ กังวลเรื่องนี้มากกว่าค่ะ
แล้วเรายังต้องมีอะไรที่จะปรับแก้ปรับจูนให้มันเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้ไหม ในส่วนตัวมีอะไรต้องปรับ
ในส่วนตัว ก็น่าจะเป็น จังหวะแล้วก็ timing มากกว่า เพราะว่าอยู่นู่นเล่นกันค่อนข้างที่จะแบบมันไม่ได้เร็วเท่ากับของทีมชาติอะค่ะใช่ใช่แล้วพอมาเจอระบบของทีมชาติมันค่อนข้างที่จะ เร็วแล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ก็การไปครั้งเนี้ยกังวลอะไรมากน้อยแค่ไหนกับการที่เจ้าภาพเขาจะ ตั้งต้อนรับเรา
ไม่ค่อยกังวลเลย <laughs> ก็ เชื่อว่าทุกคนแล้วก็สตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬาทุกคนอะค่ะ จะต้องทำหน้าที่ของแต่ละคนออกมาให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าเราจะต้องทำทีมของเราให้ดีเพื่อที่จะไปลุยในซีเกมแล้วก็ในแมตช์ต่อๆไปค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงแขกกีฬาชาวไทยบ้างครับ
ก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราในแมตช์ซีเกมที่จะถึงนะคะ แล้วก็ทำออกมาให้เต็มที่ แล้วก็จะนำ ผลงานที่ทำจากลีกอาชีพมาต่อยอดกับทีมชาติให้ได้มากที่สุดค่ะ
แอนนะครับ
ก็ ยังไงก็ฝากเชียร์ทีมชาติไทยเลยนะคะ ก็คือแมตช์แรกเลยก็คือซีเกมที่จะถึงนี้ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ แมตช์เลยค่ะ ก็คือปีนี้ก็ยาวมาก ๆ นะคะ ยังไงก็ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเรากันตลอดจบเลยนะคะ ขอบคุณ
แอนนะ